โอเคครับ ถัดมาเรามาดูการตกร่อง groove ตรงนี้นะครับ ว่าวิธีการทำง่ายๆนะครับทำยังไงนะครับ เราก็เข้าไป create operation นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งในส่วนของ Groove OD นะครับ เราก็เลือก tool เป็น tool Groove นะครับ แล้วก็เลือกลักษณะการเข้าออก geometry เป็น avoidance OD นะครับ แล้วก็ rate finish นะครับ ผมก็โอเคออกมานะครับ ในส่วนของการตกร่อง groove เนี่ยนะครับ ก็เราสามารถกำหนดในส่วนของพื้นที่นะครับ cut region นะครับ ตอนนี้ cut region เขาก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามีตรงนี้อยู่นะครับนะแล้วก็มีตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่กำหนดเขาก็จะเดิน สอง ที่ สองตำแหน่งแบบนี้นะครับ เราก็กำหนดให้อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ วิธีกำหนดนะครับ radius นะครับ อาจจะกำหนดด้วยก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเลือกนะครับ เป็นในส่วนของ radius นะครับ เป็น point อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับ เราเราซ่อนตัวของ section นะครับที่ที่ตัวโปรแกรมสร้างขึ้นมาให้เราเนี่ยไปแล้วเนี่ยบางทีเราจะจับไม่ได้นะครับ ผมก็ Ctrl Shift K นะครับแล้วก็เลือกเส้นตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะมีเส้นตอนที่เราทำการตัดในส่วนของ geometry นั่นแหละนะครับนะผมก็เข้าไปในส่วนของ cut region นะครับ แล้วก็เลือก point นะครับ แล้วก็เลือกบนเส้นตรงนี้นะครับ เราก็ได้พื้นที่นะครับ ก็คือจะทำการกรุ๊ปลงมาแค่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เลือกในส่วนของ exit นะครับ point อาจจะเลือกเป็นสอง point นะครับ อย่างเช่น point ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่าเขาก็จะตัดแล้วตรงนี้มองไม่เห็นไปแล้วนะครับ ถัดมาเราก็เลือก point ที่สองที่เป็น exit plane ที่สองนะครับนะผมก็เลือกบริเวณตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าก็จะมีในส่วนของพื้นที่ให้เราลงละนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็โอเคออกมาได้เลยนะครับ ถัดมาก็ลอง generate ดูนะครับ เราก็ได้ลักษณะการตกร่อง groove แบบนี้นะครับนะอ่าเส้นนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมโอเคออกไปก่อนนะครับนะพอดีในส่วนของ finish turn มันค้างอยู่นะครับ ผมไปคลิกที่ finish turn นะครับ แล้วก็คลิกด้านนอกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกในส่วนของ Groove OD ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ replay นะครับ เราก็ได้ toolpath เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดินลงมาแล้วก็มาทำการกลึงดาวลงมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของ step over เราต้องการเปลี่ยนเป็น constant อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับกินทีละสองมิลอะไรเงี้ยนะครับ ก็กิน cut แรกแล้วขยับไปอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าซอยทีละจุด ห้าอะไรเงี้ยนะครับ นะครับก็ สามารถที่จะปรับในส่วนของค่าพารามิเตอร์ข้างในได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการใช้งานคร่าวๆของในส่วนของ Groove OD นะครับนะ รูปแบบการเดินอะไรเงี้ยนะครับ การ clean up นะครับ ถ้าสต็อกในส่วนของ rough เอาไว้ปุ๊บ สต็อกไว้ แล้วก็ทำการ add clean up ทีครับก็จะเดินซอยให้เราอะไรเงี้ยนะครับ เดินเก็บรูดให้เราทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองไปใช้งานดูนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปถัดไปมาดูในส่วนของงานกลึงตรงช่วงด้านหน้าในส่วนของการทำเกลียวนะครับ โอเคครับ